เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้ตอนนี้อยู่กับ Ezebo Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับ rov วันนี้นะครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับผม รูปขึ้นมา นะครับผมทีมต้องการแท้งนะครับผมวันนี้ผมก็มี สี่ วิธีง่ายๆครับผมสำหรับการรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ แท้งเนี่ยครับผมเป็นตัวละครเออเป็นฮีโร่ประเภทที่ถึกนะครับผมแต่ไม่สามารถแบบทำ damage ได้น้อยว่าง่ายๆนะครับผมบ้านๆก็คือถึกแต่ตีตีเบาอะไรประมาณนี้นะฮะ คนก็เลยไม่นิยมเล่นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเวลาเราเจอเหตุการณ์เนี้ยเรามีวิธีแก้นะครับผมรับมือนะฮะวิธีการที่หนึ่งก็คือ เราเข้าไปในเกมเป็นคนแรกให้ได้ครับผมเมื่อเราเข้าเกมเป็นคนแรกได้เนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์เลือกตัวละครเลือกฮีโร่ที่เราอยากเล่นนะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันไปครับผมหลังจากนี้ก็ถ้าเขาต้องการแท้งนะครับผมเราก็ไม่ต้องอะไรแล้วครับผมเพราะว่าเรากดยืนยันไปแล้วนะฮะเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันมันมันถอยสิถอยสิอ่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้อยู่แล้วครับผมนี่ก็คือวิธีการที่หนึ่งคือเข้าเป็นคนแรกเลือกตัวละครที่อยากเล่นและหลังจากนั้นกดยืนยันครับผม ส่วนวิธีการที่สองนะครับผมเป็นวิธีการ ที่ถ้าสมมุติเราเนี่ยเน็ตไม่แรงโทรศัพท์กากนะครับผม ให้เราใจหมาครับผมใจหมาในที่นี้นะครับผมคือการ คือการ คือการ ไม่ทันไม่ทันโดด นะครับผมวิธีการ <laughs> ลุ้นไปหน่อยนะครับผมวิธีการสองคือใจหมานะฮะคือการที่ถ้าสมมุติโทรศัพท์เราไม่แรงเน็ตเราไม่แรงเราเข้าไปและเราเป็นคนสุดท้ายนะครับผมแล้วเขากดยืนยันและเขาต้องการแท้งมา ให้เราใจหมาโดยการที่กดเลือกตัวละครที่เราอยากเล่นไปเลยครับผมไม่ต้องแคร์อะไรอะไรอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเราไม่ต้องแคร์ครับผมเราเล่นตัวละครที่เราอยากเล่นไปเลยเล่นฮีโร่ที่เราอยากเล่นไปเลยนะครับ วิธีการที่สามนะครับผมเป็นวิธีการ ที่เรียกได้ว่า ตัด ตัดลมเลยครับไอ้เขาเรียกอะไรนะตัดต้นเหตุไปเลยครับผมตัดปัญหาไปเลยก็คือ เราเล่นแท้งไปเลยครับฝึกเล่นแท้งไปเลยนะฮะเพราะว่าเราแท้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถได้ เอ็ม วี พี นะครับผมมันมีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะฮะแต่เพียงโอกาสมันน้อยน้อยกว่าน้อยกว่า สายอื่นนะครับผมเพราะว่า tank damage เราก็ไม่ค่อยมีนะฮะ เราส่วนใหญ่เราจะเป็น assist มากกว่านะช่วยเหลือเพื่อนในการฆาตกรรมนะครับ เราก็ฝึกเล่นแท้งไปให้เราเก่งไปเลยครับผม ซึ่งวิธีการนี้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเข้าไปก่อนเข้าไปหลังนะครับผมคุณก็สามารถที่จะรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ได้เลยนะครับส่วนวิธีการสุดท้ายนี่เป็นวิธีการที่ผมคิดว่ามันก็ไม่ค่อยสมควรเท่าไหร่นะฮะ ก็คือถ้าเขาต้องการผมและเราเล่นเล่นแท้งไม่เก่งแท้งไม่เก่งนะฮะ เราก็เลือกแท้งไปครับผมตัวอะไรก็ได้ครับหลังจากนั้น เราก็เล่นไปเลยครับเล่นไปตามที่เราเล่นไหวนะครับผมถ้าเขามาต่อว่าอะไรเรานะครับผมคุณก็พิมพ์กลับไปแค่ว่า ก็คุณต้องการแท้งโดยที่คุณไม่ได้ถามไถ่ผมเลยว่าผมเล่นเป็นหรือเปล่านะครับผมนี่แหละครับผมวิธีการรับมือโอ้โหไม่โดนนะครับผมวิธีการรับมือทั้งสี่วิธีนะครับผมก็ นะครับผมใจเขาใจเราครับผมเรายังอยากเล่นตัวละครที่เราเอ่อฮีโร่ที่เราถนัดนะครับเขาก็เองเขามีตัวละครที่ มีฮีโร่ที่เขาถนัดแตกต่างกันออกไปนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปบังคับฝืนจิตใจเขาเลยครับ เขาอยากเล่นตัวอะไรเราก็เล่นไปเลยครับผมเชื่อว่าผมมีความเชื่อว่า ถ้าเขาเล่นตัวละครที่เขาถนัดเขาเล่นเก่งนะครับผม ผมว่ายังดีกว่าให้เขาเล่นแท้งนะฮะที่เขาไม่ถนัดเลยจะดีกว่านะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะก็เทคนิคนี่ครับผมรับมือกับ เหตุการณ์ทีมต้องการแทงนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับผมนะครับโอ้จบพร้อมนี่เลย นะครับผมก็สี่วิธีง่ายๆครับผมถ้าฟังไม่ทันเนี่ยก็พิมพ์ได้นะครับพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้กับช่อง Ezebo เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถึงผมจะเล่นกากแต่ผมก็ชอบเล่นนะครับผม มีไหมล่ะล่วงจากแพลตินัมสามมาโกโกสามอะครับผมมีผมคนเดียวเนี่ยแหละฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝอยมามากแล้วนะฮะก็ เผื่อมีวิธีอะไรเทคนิคอะไรในการเอ่อรับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้ในเกมอีกเดี๋ยวผมจะมา บอกเล่ากับคนนะครับเอ่อบอกเล่ากับทุกๆคนนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับพูดตะกุกตะกักนะครับผมรีบนะฮะขอบคุณครับบ๊ายบายครับ